สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี สบายดีลูก สบายดี ไปย่างลูก สบายดีสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน เออ รถมาไปย่างลูก พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง ในยามสวยๆ สองแสบอรหันต์ ไปย่างย่างมันวิด สบายดีนะไอ้ไก่ สบายดีพู้น อัดฮั้วไอ้ไก่ อัดฮั้ว อัดฮั้ว ซอยกัน ซอยกันอัดลูก เออ ซอยกัน เออ ซอยกันอัดฮั้ว อ่ะ ซอยกันอัดฮั้ว ซอยกันอัดฮั้ว รถ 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 รถมา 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 รถไฟมานะ งาน รถ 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 อย่าเฮ็ด มันสิล้มลูกหลา เอา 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 เจ้าของเขาฮ้าย เอา อย่าเฮ็ด เจ้าของฮ้ายอะนะ ไป ไปย่างพู้ พู้ ป้าแทกเอิ้นละพู้ ไอ้ก้อน ป้าแทกเอิ้นพู้ ไปไอ้ไก่ ไปย่าง พาไอ้ก้อนย่าง ถ้าแทกฮ้ายนะ ลุงแทกฮ้ายนะ ลุงแทกฮ้ายเลยเห็นบ่ ลุงแทกฮ้าย เนี่ยไปเบิ่งดูหา นั่น นั่น ไปย่าง ไปย่างลูก น่ะ ไปย่าง ไปย่าง ไอ้ไก่พาอ้ายย่าง พู้นย่างไปพู้นลูก ไปเถียงป้าแทก <laughs> เขิน เขินไอ้ก้อน ไอ้ก้อนอย่าเล่นน้ำ ไอ้ก้อน อีหล่าสิฮ้ายนะนะ นั่นนะนะ อีหล่าแนมเบิ่งอยู่ พู้ พู้ มาไว้ ไปไอ้ก้อนก็ไป ได้เกิบบูทผู้ละคู่พี่น้อง ไปซื้อมื้อเช้านี่ ไปยัง ใส่เอาลูกใส่เอา มาแม่ใส่ให้ เกือบลุดตีนโอ้ย ของโตหักเลนเฮ้ย ไปบัดนี้ย่างเอาลูก จอมแสบ ขอโทษขออภัยฮะ จักโมง 10 โมง ช้าง ไปขอเงินน้ำยาแทกไปจ่าย
บ่ เอามาสิกินนี่ ยำยำ ไปดื้อ คือได้เกิบงามแท้ คือได้เกิบงามแท้ หืม บ่ สำบายดีเด้อพี่น้อง
โอ้ไปห่อบอใหม่คักอะไรเนาะมันคือบ่ขี่คันนี่ไป
มันบ่คักนี่ เอ้า
มันก็ต่ำกว่าคันนั่น
มันเสียงมันกรวกกรวก เอาลงบ่นี่
โอ้ยอันหมองนั่งไอ้กอนหะนะ
อย่าเฮ็ดรถคอยนะ กินน้ำกันบ่
เอาแบ่งอ้ายกินน้ำเนี่ยลูก ไก่เอ้ยแบ่งไอ้กอนกินน้ำเนี่ย
เออเอาเทลงอีกเบ้อบ่ทันมุน ฮะ
งามบ่ งามบ่หล่นลงแท็กนะ
คักบ่ มีรถสร้าง ไปทิ้นรถบดขี่ไปซะ มันดังคุลวกคุลวกมันมา
แบ่งกันกินเหี่ยเบิด
มันดังแตกแตกแตกนั่นนี่นะ
พูดเพื่ออ้ายจับได้
ดังในโสยังมันบ่ลง
บ่ทางในเห็นผม สุปั๊บมันบ่เลยยัง
มันสิเหี่ยเบิดนะลูก
ตัวโซน้อยนะ
เอาให้อ้ายแน่เอาให้อ้ายแน่
มันหนักมันไวกว่าขั้นนั้นมันยันมันลุก
เปลี่ยนกระเจ้ใหม่ซะบ่นี่นะ
อ้าวเฮียเบิดเลย
มันเหี่ยนะลูก
บ่ได้กินดอก
รวยขางน้าสมเจ้านี่ รถเข็นล้นได้ก่อน
มาขี่ไปมือตำบิดก็รถล้มรถ
โอ้ยระเบาระเบา
ทางมาทางเปื้อนเนาะ
โอ้เกือบ
อย่าเล่นลูกอย่าเล่น ทางมาทางเปื้อน
เบิ่งเสียลงซะ อ่ะยู่ยู่นะ
โอ้ยหมอนี่
ไปยู่ไป ยู่
คักแล้ว
ยู่บัดนี้
คักแล้ว
เอา
ย่านเลยบัดนี้ สบายดีพี่น้อง
เออบอกกันอีก
ยู่ไกลมาสิจับให้ไปยู่
เออ
ยู่
ยู่ไป
อยู่ไปเออ
ยกขึ้นน้ำ
ไปไปยู่
โอ้
ไป
ยู่คนละข้าง คนละข้าง
แย่ หมอหนึ่งขึ้นซะ
จอมแสบโห
ขึ้นมาขึ้นนี่ มาขึ้น
เออหมอบ่ขึ้น
นี่บักไก่เนาะสิขึ้น
กูย่านเด้กูย่านเขียวเหียเด้
ขึ้นสิยู่ให้เบิ่งนี่
บ่กล้า
ย่านอ้ายอยู่เขียวเหียบ่
อ้าวบัดนี้ขนมนี่
โหนตำไม้นะก่อนตำไม้นี่นะ โอ้ย
มึงแน่บอนนั้น บอนแมวกูอยู่ทั้งเบิ่งเลยผมอยู่เทิงสังกะสี
ผักบากพี่น้องเอ้ยจะมันยังยัวๆอยู่คันเขามาซื้อขนมกาเขามาซื้อตัวใดก็กินตัวนั้น
เดี๋ยวไปแจ้ กำลังเฮียนเว้า
ระวังรถล้มทับเด้อ
หมอนี่สิว่าเอาก่อนหมอนั่น
นั่นเด้นั่นเด้เปื้อนนะเด้นะ
เปียกมาแล
ซื้อเท่าไรนั่นน่ะเกิบมึงน่ะ
้ว
หืม
70 บาท
เอา
เปื้อนมาแล้วมาเลย
เอ๊ะ
อย่าบายอย่าบาย
ขี่ขี่แอะขี่ไก่
เอ๊ะ
เปียกไปยังบาย
เหม็น เอ้ยเหม็นเบื่อถ่ายไป เหม็นขี้ไก่เด้
เมื่อบ่ เออเมื่อบ่ไอ้ก่อน ไอ้ก่อนเมื่อบ่ บ่เมื่อ
ไก่ได้เมื่อบ่ เฮ้ยเหียไปแล้ว
บ่ได้กินดอกชื่อมาทิม
มันใหญ่ไปใช้บอกถาแท็กนะไหม
วัดวัด วัดบ่หรืองัว
บ่
โบ
<laughs> โอ้ยไอ้ก่อน
มันมักขนาดใด
หมอคือใหญ่ได้เกิด
ก่อนก่อน
บ่
นั่นแหละยังปิดหัวไว้นะอยาก
ไว้ลูก
ของอีร้อยจะอยู่ในสายเฮ้ย
อย่าเฮ็ดมันเปื้อน
เกือบน้อยนี่
ละเอาเร็ว
พอดีจะดอกบักไก่นี่
หายอยากได้เกิดมาใหญ่แหละก็ได้ไปซื้อให้เฮ้ย มาแล้วก็อ้ายแล้วก็หายอยากได้แล้วก็ ไปซื้อให้อ้ายอีก
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
ผักนั้นบ่เปื้อนตีนเขา
บ่เปื้อนอะไรอ่ะ
โอ้ย อย่าเฮ็ดเบิ่งในน้องเบิ่ง
ไปเมื่อคันดื้อคันดื้อละเมื่อ อายุล่อซะ เออ ยำออกเด้อบักน้องน่ะ
นี่นี่เห็ดเลยนี่ นี่นี่ฟังฟัง
อย่างนี้ลุงเว้านะ
รุน รุน ฮะ
เบิ่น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 เร็ว
รุน
เดี๋ยว
บึนบึนมึงดู เช็คกันยังหมอนี่นะ แกงหน่อไม้หมอมักเขายังหนึ่งคืนนะครับอ้าว
โอ้ย
หมอว่าเขาหยอกหมอแล้วอันนี้
อ้าว บ่ไปก็สิหาย บ่ไปก็สิหาย
หมอสิไปลงน้ำอีกละ
ยู่ลงหามปินตีนมันน่ะ เดี๋ยวเดินเดิน บัดหมอวัดผัด โบนน้ำไผ่ หาว่าวนี่เฮ็ดเซ้ยหาฮู้เรื่องเบิด